สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกองทุนรวมนะครับ ไปที่แอปเลยครับ เข้าไปที่ลงทุน My Port ต่อครับ นี่ อัปเดตกันหน่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อกองทุนรวมต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ใครมาซื้อหรือชี้ชวนให้ใครมาซื้อกองทุนอันนั้นอันนี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ มีทั้งได้กำไรและขาดทุนเท่าๆกันนะครับ ไม่ได้ชักชวนให้ใครมาซื้อนะครับ ถ้าจะซื้อต้องไปศึกษาหาความรู้วิเคราะห์ข้อมูลด้วยตนเองก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อ โอ้โห นี่ติดลบเพิ่มมา2กอง กองทุนต่างประเทศผมมีอยู่กองเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อเพิ่ม1กองครับ ไปเลย ทุกๆเดือนเนี่ยผมจะอัปเดตอยู่ประมาณ 2-3 คลิปนะครับ คือผมจะ DCA กองทุนรวมของผมเนี่ยไปเรื่อยๆ หลักการของผมนะ แล้วใน1เดือนเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ดูประมาณ 2-3 ครั้งแน่ๆนะครับ มันจะเป็นมีการซื้อเพิ่มด้วยนะครับ จากกองทุนอะไรก็คอยติดตามกันไปนะครับ การลงทุน ไปที่ซื้อขายสับเปลี่ยน ไปที่ค้นหา พิมพ์ K U E ผมได้ดูไว้บ้างคร่าวๆแล้วนะครับ U H นี่นะครับ ดัชนีหุ้นยุโรป ดูดิ คือผมจะพูดยังไง ตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยลงทุนในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะ ผมลงทุนไปทางต่างประเทศซะมาก แทบจะ 100% ตอนเนี้ย ไม่มีมาลงทุนในกองทุนไทยเลย หรือหุ้นไทยเลย หรืออะไรเกี่ยวกับประเทศไทยผมไม่มีเลยนะ ไปต่างประเทศ 100% อย่างเช่นกองนี้ครับ ซื้อขั้นต่ำครั้งแรก 500 ซื้อครั้งถัดไป 500 ปิดรับคำสั่งซื้อ 3:30 นนะครับ กองนี้ไม่มีนโยบายปันผลนะครับ เป็นชนิดสะสมมูลค่านะครับ ราคาอยู่ที่ 18.29 นะครับ วันนี้บวกอยู่ 0.08 นะครับ เดี๋ยวดู ผลประกอบการเขานี่ เริ่ม 3 เดือนก่อน โอ้โห พุ่ง นี่ ผลการดำเนินงานเขาดีมากเลยอะ ดูดิ เนี่ย 3 เดือน 10% แล้วอ่ะ 6 เดือนก็ 10% 1 ปี 12% โอ้โห แบบ ผลการดำเนินงานดีทุกช่วงเวลาเลย ไม่มีสะดุดเลย รายละเอียด อัน 99.70 เนี่ย เป็นสิ่งที่เขาจะเอาเงินเราไปลงทุนในกองนั้นๆนะครับ ลงทุนในดัชนีหุ้นยุโรป อันนี้พูดกันแบบภาษาชาวบ้านนะครับ หุ้นยุโรป 50 ตัว แรกที่มีมูลค่าสูงสุด หมายความว่า 50 ตัวแรกเนี่ยคือเป็นหุ้นที่ดี เป็นหุ้นที่มีการเจริญเติบโต มีการ แบบมั่นคงสูง เขาคัดเลือกมาแล้วอยู่ใน 50 อันดับแรกเนี่ยคือแบบมันโอ้โหจากหลายพันตัว มันคือมันดีที่สุดแล้วอะ เราลงแบบภาพรวมเป็นดัชนีไป มันของเราจะลงทุน อยู่ในนั้นนะครับ จะเป็นสายการเงินซะส่วนมาก เทคโนโลยี เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูใน หนังสือชี้ชวน ว่าเขาลงทุน ไปในทางไหนมาก เลื่อนลงมาที่ การจัดสรรการลงทุนในประเทศ เนี่ยเขาลง ฝรั่งเศส 41% นะ หมายถึงอยู่ในประเทศ ลงทุนอยู่ในประเทศ ฝรั่งเศสอ่ะ 41% เยอรมนี 25% เนเธอร์แลนด์ 14% อิตาลี 8% สเปน 6% กลุ่มอุตสาหกรรม ที่เขาจัดสรรลงไปนะครับ Financial คือการเงิน หมายถึงเขาลงในการเงินอ่ะ 19% จาก 100% นะ Consumer อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก อะไร สิ่งที่เกี่ยวกับผู้บริโภคอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ สินค้าจำเป็นอะไรพวกเนี้ย Industrial เนี่ย แปลว่า อุตสาหกรรมอ่ะ ลงทุนในอุตสาหกรรมผู้บริโภค สินค้าจำเป็น สินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ย สองอันเนี้ย อันละ 18% และ 17% นะ Information Technology ก็ ตรงตัวเลย ลงทุนในเทคโนโลยี พวก สิ่งของอำนวยความสะดวก โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ อะไรพวกนี้นะครับ Consumer Staples 7% นี่ก็เป็นพวก อุตสาหกรรมสิ่งทอ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อะไรพวกเนี้ยนะ แต่ลงเป็นอุตสาหกรรมนะ เป็นสินค้าจำเป็นซะส่วนมาก สินค้าจำเป็นกับ Financial เนี่ย ปริมาณน่าจะพอๆกัน ค่าธรรมเนียมเขาก็ไม่เยอะนะ ค่าธรรมเนียมอยู่ข้างบนนี่ เก็บจริงอยู่ 0.5 กับ 0.7 ค่าธรรมเนียมการ ที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากมูลค่าการซื้อขายนะครับ เก็บ สูงสุดไม่เกิน 1.5 แล้วก็ เนี่ยนะเขาจะมีบอกหมดอะมาศึกษาหมดเนี่ย ได้เลยเนี่ย มาอ่านนี้เนี่ยก็คือถ้าไม่พอใจ คลิกตรงนี้ มีให้อ่านอีกเยอะ ตัวเนี้ย มั่นใจแล้วนะ ว่า เราจะฝากเงินให้เขาไปลงทุน และเขาจะสร้างผลตอบแทนให้ผมได้ เดี๋ยวผมจะทยอย DCA ไปเรื่อยๆ วันนี้ผมซื้อ กองทุนนี้ครั้งแรก กดที่ซื้อกองทุน ยอมรับ คนที่มีความเสี่ยง ตั้งแต่ 4 ลงไปไม่ได้กดอันนี้นะ ของผมอยู่ที่ ระดับ 5 กองทุนอยู่ที่ระดับ 6 นะครับ คือความเสี่ยงมันเกิน จากที่เราประเมิน เขาก็ต้องเอามาให้เราติ๊กยอมรับนะครับ เน้นย้ำนะครับ กองทุนมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย ควรศึกษาหาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ กดยอมรับไป ใส่ยอดเงินที่เราจะซื้อนะครับ 3,000 บาท ไป ตรวจสอบข้อมูล กดยืนยัน ไปแล้ว เงินออกแล้ว ไปดูที่ การจัดสรรนะครับ ไปที่ลงทุน รายการเคลื่อนไหว นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือ พรุ่งนี้ประมาณบ่ายๆมันก็จะขึ้นมาอยู่ในช่องจัดสรรนี่นะครับ อันนี้อันเก่าๆที่ผมซื้อไป มีขายคืน ขายคืนนี่คือขายคืนอัตโนมัตินะครับ ของผมเพิ่งจะมาเริ่มหัด ลงทุนในกองทุนนะครับ ยัง ไม่มีได้รับปันผล แต่ส่วนมากผมจะซื้อใน กองทุนรวมปันผลนะครับ มี AR ด้วย AR นี่คือขายคืนอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ก็พอร์ตของผมก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ